เผยความในใจพีชานนท์ถึงหวานใจแพทณปภา งานนี้ทำเอาหลายๆคนแห่จับตามองอย่างหนักกับความสัมพันธ์ของนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดัง แพทณปภา กับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง พีชานนท์ที่มีอายุห่างกัน 14 ปี หลังจากที่อดีตสามีของฝ่ายหญิงถูกปล่อยตัว ก็หวั่นจะกลับไป return กันทำให้หลายๆคนแอบสงสารพีไม่ได้ และกลัวว่าจะเลิกกัน ซึ่งก่อนหน้านี้อดีตสามีของแพทก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ เป็นเพียงพ่อแม่ของลูกชายน้องเรซซิ่งเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้มันมาไกลแล้วทั้งคู่ ล่าสุดชาวเน็ตได้ขุดคลิปของพีที่เคยพูดถึงแพทกับลูกว่า เขาเป็นอะไรพีก็รักหมดแหละ พีเคยบอกกับเขาไปว่า แพทจะเบื่อพีหรือจะอะไรก็ได้นะ ตามสบาย แต่ว่าต้องให้พีเป็นคนดูแลเขากับลูก เพราะว่าพีไว้ใจตัวพีคนเดียวที่จะดูแลเขากับลูกได้ดีที่สุด ไว้ใจตัวพีคนเดียวไม่ไว้ใจคนอื่นไง ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรมีคนเดียวบนโลก รู้เลยว่าพีรักแพทกับน้องเรซซิ่งมากๆ